สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ประกันโควิดเจอจ่ายจบส่อไปไม่รอดคนตามเคลมสนั่นเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาอ่านข่าวนี้ต้องเคยทำประกันโควิดอย่างแน่นอน เนื่องจากสถานการณ์ที่วางใจไม่ได้บวกกับเงื่อนไขที่ล่อตาล่อใจ จึงทำให้ใครหลายๆ คนตัดสินใจทำประกันโดยไม่ต้องคิดมาก เนื่องจากเชื่อว่าบริษัทประกันจะไม่เบี้ยวแน่นอนทว่าด้วยความที่การระบาดเกิดขึ้นระลอกแล้วระลอกเล่าทำให้บริษัทประกันภัยบางแห่งถึงขั้นล้มละลาย หรือมีข่าวเลิกจ้างพนักงานเพราะขาดทุนจากรายรับ อย่างล่าสุดเกิดอีกหนึ่งเคสแล้วเมื่อนายอานนท์วังวสุ นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย ได้ส่งหนังสือถึงบริษัทประกันภัยที่มีประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ ให้ร่วมกันประเมินความเสี่ยงเนื่องจากพบว่ามียอดเคลมสินไหมทั้งระบบ เมื่อถึงสิ้นเดือนตุลาคม 2564 อยู่ที่ 32,000 ล้านบาท และคาดว่าสิ้นปีนี้จะมีการเคลมสินไหมกว่า 40,000 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็น 26-30% ของเงินกองทุน จากการกระทำข้างต้นนั้นดูเหมือนว่าถือเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่ง เนื่องจากตามหลักการไม่ควรเกิน 10% ของกองทุน ซึ่งตอนนี้มี 4-5 บริษัทแล้วที่ต้องเสริมสภาพคล่อง และการเปิดประเทศก็อาจจะทำให้เกิดโควิดในระลอกที่ 5 อีกทั้งตอนนี้พบว่าจาก 16 บริษัทประกันภัยมีมากถึง 10 บริษัท ที่เปิดให้ทำประกันแบบเจอจ่ายจบ ยอดเคลมสิ้นปีนี้น่าจะทะลุ 40,000 ล้านบาท ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมาก จึงส่งหนังสือแจ้งเตือนสมาชิกประเมินความเสี่ยงจากกรมธรรม์เจอจ่ายจบที่ยังเหลือ จะรับความเสี่ยงได้หรือไม่ หากกลับมาอีกระลอก เพื่อวางแผนรับมือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น อานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยระบุ ตามรายงานยังได้ระบุอีกว่าตอนนี้นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย ได้ส่งหนังสือไปยังคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เพื่อให้บริษัทที่ได้รับผลกระทบ สามารถบอกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงความคุ้มครองตามอัตราความเสียหายเช่น ความเสียหายร้อยละ 400 ขึ้นไป หรือมีค่าสินไหมตั้งแต่ 4,000 ล้านบาทขึ้นไป หรือทำสินไหมเกินกว่าร้อยละ 10 ของกองทุน เพื่อป้องกันไม่ให้บริษัทขาดสภาพคล่องจนต้องปิดกิจการท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ